กลับเข้ามาในช่วงของเปิดดวงดาราค่ะ แล้ววันนี้นะคะแป้งก็มีเรื่องราวแซ่บๆของสาวคนนี้มาฝากค่ะ นั่นก็คือพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั่นเองนะคะ ที่ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยเขามีรักใหม่แล้วเป็นไฮโซหนุ่ม ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่า
อืม
ไฮโซหนุ่มคนนี้เนี่ยกับพี่เจนนี่เนี่ยนะคะเขาจะรักกันยืดยาวเนิ่นนานและความรักของพี่เจนนี่เนี่ยเขาจะไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวจะลองจับดูนะโอเคหนึ่งนะคะอ่ะได้ตัวตาเหี่ยว
อืม
สองนะคะ ได้ตัวไหมดำสามนะคะบลัดสโตนและสี่นะคะอ่ะ พิงโอปอ
อือฮึ
มันออกจะแปลกๆสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างเป็นคู่ที่เขาเรียกอะไรคะ ดวงทั้งรักทั้งผิดหวังเนี่ยมาชนกัน หมายความว่าเขาบอกว่าดวงนี้มาบรรจบกันคือเขาเรียกอะไรคู่เวรคู่กรรม
อืม อือฮึ
นะคะมาเจอกัน
คือต้องเจอกัน
ต้องเจอกันยังไงก็ต้องเจอกันถามว่าจะสมหวังไหมเขาบอกว่าโอกาสสมหวังอาจารย์ให้ 60%
อือฮึ
แต่ระหว่างเนี้ยระหว่างการเดินทางของคู่เนี่ยยังจะต้องผ่านพบสิ่งที่ไม่ดีกันอีกเยอะจะต้องเจอมือที่3เข้ามาทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าความอดทนมันอยู่ที่คนสองคนแต่เขาบอกสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามองอนาคตร่วมกันมากกว่าเคยเห็นไหมบางคนที่แบบ
อืม อืม
บ้านอ่ะคือสามีก็มีคนเข้าภรรยาก็มีคนเข้าแต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่เลิกกัน
ค่ะ อ่าฮะ
เหมือนอย่างคู่เดวิดเบคแฮมหรือคู่
วิกตอเรีย
นั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นน่ะถามว่ามีข่าวมีไหมมีจริงไหมจริงแต่เลิกกันไหม
แต่เขาก็ไม่แตกกัน
จะเป็นอย่างนั้น
โอ้โหแล้วอย่างนี้นี่คือมีโอกาสที่เขาจะมีข่าวดีในอนาคตไหมคะ
สูง
คู่นี้ใช่ไหม
สูงสูงมากๆเลย
โอ้สูงมาก
แต่ระหว่างนี้มันก็ยังจะมีเรื่องเนี้ยเข้ามาตลอด
ๆอืม คือจะมีอุปสรรคเหมือนเป็นอุปสรรคที่จะพิสูจน์ความรักของเขา
ถูก ถูกมีแน่นอนใช่ใช่
แต่ก็มีโอกาสใช่ไหม โอ้โหนี่ก็วิดีใจปลาบปลื้มกับพี่เจนนี่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าได้แต่งงานกันจริงๆไงก็โอ้ยอวยพรล่วงหน้าละกันว่าขอให้มีความสุขมากๆมาถึงอีกคู่หนึ่งแล้วกันค่ะอาจารย์คู่นี้นี่ก็เป็นคู่รักที่
อืม
ตอนนี้คือเรียกว่า คนเนี่ยก็จะรู้กันทั่วเลยเพราะว่าเขาออกงานด้วยกันบ่อยถึงแม้ว่าเขาจะไม่เอ่ยปากว่าเขาเป็นแฟนกันคบกันแต่คนก็รู้นะว่าคบกันอยู่แหละเป็นแฟนกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเหรอ
นิดนึง
ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเหรอ
ก็ไม่ใช่มั้งคะ <laughs> แหมอาจารย์ก็นะก็ออกงานด้วยกันบ่อยขนาดนั้น
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันในจอ ก็ต้องเป็นบ้างแหละนิดนึง
อืม อ่า
ถึงไม่บอกคนอื่นแต่ก็รู้กันเองอะไรอย่างนี้นั่นนะรู้หรือยังเนี่ยว่าคู่อะไรคู่ของพี่เป้กับน้องแพนเค้กค่ะ
อ่าฮะ ค่ะอืม
ก็เลยอยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่า
ว่า
คู่นี้เนี่ยเขารักโปรโมทหรือเปล่าหรือว่าเขารักกันจริงหรือว่าเพราะธุรกิจ
อยากรู้แค่นั้นเหรอ อยากรู้แค่นั้นใช่ไหมว่าโปรโมทหรือจริง
หรือ เอาเยอะๆ
เอาเยอะๆใช่ไหม
<laughs> ธุรกิจหรือเปล่า เขาออกงานด้วยกันบ่อยมากเลย แล้วรักเขาจะรักกันไปได้นานแค่ไหน
ค่ะ โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคู่นี้โอ้โหหยิบได้ก้อนแรกก็ไหมทองแล้วค่ะ2นะคะ Amazonite ค่ะ
อือหือ
3 Amethyst นะคะและ4นะคะ Moonstone เขาบอกว่าค่อนข้างจะให้เปอร์เซ็นต์ไปทางโปรโมทมากกว่าจริง
อืม
นะคะก็คือว่าขึ้นไหมทองขึ้นมาเขาบอกว่าอย่างที่บอกคู่นี้จับแล้วเงินทองมันเข้าดีอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนสมดีแล้ว
อืม อือหือ
พูดคุยทั้งคู่เมื่อเวลาออกสื่อพร้อมกันอย่างเงินทองมันเข้ามานะคะเขาบอกว่าโอกาสที่จะเป็นรักแท้เนี่ยยาก
อือหือ
นะคะแล้วก็ถ้าคบกันไปนานๆเขาบอกว่าระวังก็แล้วกันเพราะเรื่องเก่าปัญหาเก่าจะกลับมาทำให้ปวดหัว
เรื่องเก่าปัญหาเก่า
ใช่ของแต่ละฝ่ายถูกต้องค่ะ
แต่ละฝ่าย อุ๊ยอย่างนี้นี่ ก็ต้องไปดูที่ฝ่ายเก่าของแต่ละฝ่ายด้วยหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ใช่
เนาะประมาณนั้นแต่ก็คือว่าเขาก็ยังคงอยู่กันดีราบรื่น่
ยังอยู กันค่ะเพราะว่าไหมทองขึ้นก็อย่างที่บอกก็คือว่าการเงินการทองนี้ดีมาก
แล้วสรุปเขาเป็นแฟนกันปะคะอาจารย์
ก็คุยกันชอบกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากมายเรื่อยๆเรื่อยอย่างที่เขาบอกนั่นแหละถูกต้อง
อื ม ขนาดนั้นเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้เรื่องราวของคู่รักดาราคู่ไหนหรือว่าดาราคนไหนนะคะที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาไขข้อข้องใจว่ามันจริงหรือเปล่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จริงไหมอนาคตเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็ส่งมาได้นะคะใน Facebook ทางรายการของเรานะคะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ทางด้านล่างเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยหมดเวลาของช่วงเปิดดวงดาราแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ12ราศีแบบอียิปต์มาฝากค่ะ